เห็นไหมครับงูจงอางอะไรลูกวายเห็นแล้วนะอาจจะเห็นแล้วเปล่าว่าเก็บเลยปล่อยจงอางตัวใหญ่เลย หนัก15 กิโลตัวนี้หนัก4 โลเองแม่ไม่ถือว่าใหญ่นะครับ4 โล บอกโอ้โหนี่ขนาด4 โลใช่เพราะงูจงอางมันจะเน้นยาวมากกว่าครับไม่ได้เน้นใหญ่มากแต่พี่ดูตัวนี้หนัก4 โลยาว9 ศอกตัวนี้ยาวประมาณ4 ศอกกว่าๆนะครับ ไม่ยาวมากตัวนี้ระวังมือระวังมือนะครับเพราะมันดุตัวนี้มันดุครับลองดูใครมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายเลยแต่คนดูมันต้องกลัวงูกัดนะครับผมรับรองได้งูผมไปงูไปหาคนดูไม่เกิน2 ศอกครับงูผมแม่จะถอยหลังอัตโนมัติเลยครับบอกคุณบอกทำไมน้องน้องลองดูเชือกที่ขึงไว้เห็นไหมก็ไปเครื่องเชือกอ่านน้ำว่านผสมว่านเรียบร้อยแล้วครับ พอได้กินว่านถอยหลังรับรองได้แต่ถ้าเกิดงูผมเดินเลื่อยเดินหน้าไปหาขาคนดูคนดูก็ต้องวิ่งหนีอัตโนมัติเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอให้มันถอยเองนะครับลองดูถ้าเกิดว่านอาจจะหมดไปแล้ว นะครับเพราะว่าพอเชือกนี้ขึงหลายที่แล้วครับตัวนี้แรงๆปล่อยจงอางยักษ์เลยครับ ดูงูจงอางยักษ์แม่จริงหรือเปล่าลองดูใครมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายเลย แต่งูจงอางยักษ์ใหญ่ผมไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมปล่อยเพราะเขาเป็นเจ้าของงู ไอ้หนุ่มวีโก้สีขาว นะครับลองดูไปไหนมีแต่คนรู้จักครับเพราะว่าไปที่ไหนเขายืมตังค์ทุกที่หมดเลยครับรู้จักเขาเยอะขอพูดเล่นไม่ใช่ครับอย่าว่ากันลองดู พอรู้จักเพราะความดีแม่เพราะว่าเขางูตัวนี้ไปปล่อยที่ไหนคนดูถูกหวยเหมือนกันแต่ใครมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายงูจงอางยักษ์แต่ก่อนจะปล่อยจงอางยักษ์ของงูเหลือมงูหลามมาก่อนเอาณเดชน์มาโชว์ก่อนดิ งูดาราครับณเดชน์ครับน้องญาญ่าอย่ามาโชว์ดินี่ไงออกมาแล้วครับลองเอาณเดชน์ก่อนนะญาญ่าทีหลังนะ ลองดูณเดชน์เป็นงูเหลือมครับญาญ่าเป็นงูหลาม อยู่รังเดียวกันครับให้ผสมพันธุ์กันดูซิว่าข้ามสายพันธุ์จะเหมือนกันไหมตอนนี้เพื่อนผมมาพอดีมาเดี๋ยวให้ดูงูจงอางตามสัญญาที่ประกาศลองดูว่ายักษ์ใหญ่สมคำล่ำลือมีจริงไหม มันจะโหดมันจะเหี้ยมมันจะร้ายมากแต่ขอโทษมันไม่ใช่รากไม้ ตอนนี้ออกไปแล้วครับลองดูกันระวังระวังด้วยระวังขาเอามาสองตัวพร้อมกันเลยครับมันรักกันอย่าว่ามันกอดกันอยู่ณเดชน์กับญาญ่า มันเป็นแฟนกันครับ ลองดูไม่ใช่ดารานะครับแต่เป็นงูดาราเอาเชิญถ่ายหนังมาแล้วพี่ เรื่องธิดาวานอนเรื่องแม่เบี้ยภาค2เรื่องงูอาฆาต ระวังหน้าระวังหน้าอย่าประมาทมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายเลยเริ่มแล้วครับระวังด้วยละกันระวังญาญ่าเปื้อนดินนะฮะ ญาญ่าร้อนด้วยญาญ่าลงไปก่อนอากาศมันร้อน ตอนนี้เพื่อนผมมาพอดีผมให้ดูงูจงอางยักษ์เลยดีกว่าตามสัญญาที่ประกาศใครมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายโชว์เลยดูซิว่างูจงอางยักษ์ใหญ่สมคำล่ำลือจริงไหมครับมีกล้องขึ้นกล้องนะแม่เนาะ ถ้าเป็นไปได้บ่าวว่างไหมลูกคนหนึ่งว่างเดี๋ยวดึงเชือกตึงๆตรงนี้หน่อยเพราะลมมันมาทางนี้มันโกก หัวคนดูติดเต็นท์ดึงตึงๆนิดนึง ทำให้ลมมันตึงให้ทำให้เต็นท์มันตึงไม่มันต้องโดน มันจะหัวไม่ต้องโดนคนดูทำได้ไหม ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ผมทำให้ดูผมทำได้นะ ลองดูฮะหย่อนเชือกนิดนึงเอาเชือกเต็นท์เกาะกับเสาเนี่ยเห็นไหมเกาะกับเสาเนี่ยแล้วก็ดันขึ้นลองทำได้เชื่อผมดิบอกมึงทำไม่ได้มึงลองทำแบบพี่พูดเลยฮะ แหมลองดูเชื่อพี่เลยครับ พี่ลูกสองนะครับผู้หญิงผู้ชายทำได้ด้วย มึงทำไม่ได้ครับลองดู นั่นแหละเอามาเกาะตรงนี้มาเกาะกับหูเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละค่ะเห็นไหมบอกคิดยังไงเห็นไหมเมื่อกี้บอกมึงทำไม่ได้เห็นไหม ลองดูทุกอย่างทำได้หมดแล้วครับ ลองดูครับขนาดรถพลิกคว่ำสี่ตลบพี่ยังทำได้เลยมึงทำได้ไหมล่ะไม่ได้ก็บอกเลยไงถ้าเกิดมึงตายมา <laughs> มึงจะอยู่ใครล่ะครับ ลองดู ไอ้ที่ทำได้ไม่ใช่ทำเองนะรถมันเป็นเองแหกโค้งไม่อยากว่ากันตกเขาไง ฝนมันตกโอวีโก้มันแรงนะพี่เนาะผมชอบตรงที่มันแรงแล้วมันประหยัดน้ำมันนี่แหละพี่อ่ะตอนนี้เพื่อนผมมาแล้วครับมาเดี๋ยวผมให้ดูงูจงอางใหญ่เลยตามสัญญาที่ประกาศดูซิยักษ์ใหญ่สมคำล่ำลือมีจริงไหมอ่ะใครมีกล้องมือถือบันทึกภาพถ่ายและการโชว์ให้ดูสู่สายตาน้องพี่เลยครับ
มาแล้วดูงูฮะ เหลือมหลามฮะกัดไม่ตายฮะรัดคนกินคนได้เหมือนหนังภาพยนตร์อนาคอนดา ตัวเล็กฮะพละกำลังมหาศาล คว้าเป็ดไก่ฮะหนัก3 โลกินได้ อ้าปากกลางได้ 7-8 เท่า ไม่น่าเชื่อหัวมันน้อยนะ ระวังมือนะเล่นงูไม่ประมาท คุณไม่ต้องล่อมากครับผมงูผมจะแย่ครับ จับเล่นสวยๆมั่งก็ได้ฮะ ล่อทุกฉากหมดแรงจะฉกแล้วฮะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมาโชว์ดูการชกมวยระหว่างคนกับงูหมองูลีจูหมองูกะเหรี่ยงฮะมาอยู่กับผม5 ปีมีเงินเก็บอยู่150อันนี้งู159ตะกร้านะ159 บาท ไอ้งูกัดตูดมึงไอ้ยามนมูโต้ ไอ้ห่างูจะกัดตูดมึงมึงทำอะไรมึงดูดิ งูมันเจ็บปากมัน เอาไปแช่น้ำให้ผมได้ไหมนะงูมันเลย ใส่ลังให้ผมแป๊บหนึ่งใส่ลังสีฟ้า สักแป๊บหนึ่งก็ไม่ต้องบอกก็มาออกนะฮะครับผมมึงอย่าลืมนะเอางูหลามไปด้วยฮะตัวหนึ่ง2 ตัวไหวไหมอีกตัวจับใส่น้ำไปเลยฮะ มันเจอเย็นๆหน่อยมันชอบไม่ไรมันพันกันไม่ต้องกลัวมันอึดอัดหรอกงูมันอยู่ในน้ำได้ เอาใส่ไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาออกใส่ไปก่อน ดูการต่อสู้ระหว่างคนกับงูด้วยมือเปล่าๆศิลปะแบบคนโบราณ ลมแรง หมองูลีจูฮะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วยืนตรงหันหน้าหาคนดูท่านผู้ชมแถวตก โบกมือ2 ทีลาตายพี่น้อง สู้ตายพี่น้องพูดผิด แต่ขอเกี่ยวเคียดึงออกมาเป็นงูฮะเจ้ามันยาเจ้าของสมญานามว่า นอนแน่สิทธิ์เจ้าแม่นอนนาน เดี๋ยวสู้ไปสู้มาพอสู้ไม่ไหวมันแกล้งตายเฉยเลยงูตัวเนี้ย จริงเท็จประการใดดูก่อนฮะช่วงแรกดูการฉกกัดงูตัวนี้ก่อนหนึ่งดอก เอาขาล่อฉกขา ระวังฮะมันไม่ล่อขาจะล่อไข่หมองู อ้าปากน่ากลัวดูมันแหกขาแหวกแข้งเอ้ยระวังเขาว่างูไวไอเนี่ยคนไวกว่างู เพราะว่าคนนี้ฝึกมาจากศูนย์ฝึกอบรมลิงคลองไทรจังหวัดสุราษฎร์ธานี หมองูเสื้อขาวนี่เป็นหัวหน้าลิงฮะขึ้นต้นมะพร้าวเก็บลูกละ2 บาทเป็นหัวหน้าแก๊ง มีสมุนเป็นลิงน้อยๆครับผม อันนี้งูก้านมะพร้าวนะตัวสีเหลืองแต่ปากใต้เรียกงูเห่าอาชา เวลามันฉกนี่มันฉกแบบชิงเฉียง กัดชิงเฉียงก็โดดฉกหน้าดูนี่ฮะ เป็นสายพันธุ์ที่ว่านายบุญเรืองบูจันทร์หนุ่มใหญ่ชาวศรีสะเกษโชว์ให้ดูออกรายการเรื่องจริงผ่านจอ งูตัวนี้ฟันมันไม่ยาวมากกัดก็เลือดออกหน่อยเดียวไม่แรงเหมือนกับงูเหลือมนะฮะ เดี๋ยวก็ดูงูมันแกล้งตายจริงเหรอถ้ามันสู้ไม่ได้มันจะหักคอตัวเองแล้วหงายท้องเลยพี่ เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มมีอาการแล้วเริ่มมีปฏิกิริยาสักพักเดียวก็นั่นแหละฮะเดี๋ยวพี่น้องคอยดูนะ พอสู้ไม่ไหวจะหักคอตัวเองเลยหักคอตายครับ ดูไว้เป็นบุญตาฮะบางคนเกิดมาไม่เคยเห็นงูแกล้งตายมีเหรอวะมีนี่ไงอยากเห็นไหมล่ะ เห็นไหมงูแกล้งตายฮะ พอเราไม่สนใจมันปุ๊บมันก็จะเลื้อยเข้าป่าครับ พอจับมันอีกมันก็ทำตัว หัวห้อยแลบลิ้นแผลบๆอ้าปาก ทำเหมือนก็ว่ามันตายนะจริงมันไม่ตายนะมันแกล้งนะเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่ยุ่งกับมันเดี๋ยวสักพักมันคลายสภาพมันจะเลื้อยฮะ เป็นสายพันธุ์เดียวที่แปลกประหลาดฮะงูสิงก็ทำไม่ได้นะ งูเหลือมก็ทำไม่ได้ไอ้งูสายพันธุ์นี้ทำได้ เริ่มเลยพุ่งมาด้านหน้า เอาละคุณครับเอางูตัวนี้เข้ารังเลยดีกว่ามันตาย3 ชาติแล้ววะเฮ้ย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เอาไปตายในตะกร้าเอาขี้ดินออกหน่อยขี้ฝุ่นมันเยอะ แกล้งตายเหมือนเว้ยหัวห้อยเลยว่าตะแนวตะแนวเลย เก็บใส่ตะกร้าปิดฝาเรียบร้อย เดี๋ยวยกงูพันแม่เบี้ยตั้งด้านหน้าเลยฮะ งูเห่าพันแม่เบี้ย เดี๋ยวผมโชว์เองงูเห่าพันแม่เบี้ย คุณผู้ชายครับผมเตรียมตัวฮะ เอางูประหลาดงูแปลกจากอำเภอโพนพิสัยหนองคายฮะ ยกลากก็ไม่ไหวนะขี้ฝุ่นมันเยอะเนาะเดี๋ยวเอางูพวกนั้นออกมาก่อน เอาใส่ลังไว้ก่อนไปเฟิบ พี่น้องเดินหน้าเอาหน้าแข้งแตะชิดเส้นเชือกเลยงูตัวนี้เป็นงูน้ำเราเอาน้ำใส่ไว้นะฮะ เราปล่อยกลางเสือได้ไหมผมเพิ่งซื้อมายังไม่ถึง2 เดือนเลยฮะไม่มั่นใจเดี๋ยวกลัวมันช็อก เพราะนั้นเอาอยู่ในน้ำดีกว่านะเดินให้ดูขอบเชือกสักรอบหนึ่งพี่น้องเดินหน้าเอาหน้าแข้งมาแตะชิดเส้นเชือกดูใกล้ๆ อย่าไปดูกันไกล ถ้าพี่น้องดูไกลไม่เห็นขยับเข้ามาฮะด้านหน้าขยับเผื่อด้านหลังด้วยด้านหลังจะได้เห็น ไปยืนตากแดดนะขยับเข้ามาด้านใน ด้านหลังตามด้านหน้าเข้ามาเลย พร้อมแล้วเตรียมตัวนับ1 2 3ไปเลยครับ แต่ที่เอ้าแล้วมึงทำอะไรกันมึงไม่เปิดฝาเลยเฮ้ย ไปเปิดฝากันไอเวนเอ้ย มึงก็ต้องเปิดฝาด้วยสิแล้วคนเขาจะเห็นไหม ฝาเฝอไม่ยอมเปิดเลย เอามาตั้งฝั่งนี้ก็ได้ไหม เดินไปเดินมาเนาะ ฝาเฝอไม่เปิดเลย ทำงานจนเบลอร์แล้วฮะหมองูผม อ่ะเตรียมตัวครับยกหลังขึ้นมา อะไรก็มึงไอ้ตกใจกูจับตูดหน่อยเดียว อ่ะตอนนี้เตรียมตัวนะเดินให้ดูรอบ 1 2 3ไปเลยฮะ ปิงหรืองูงูหรือปิงดูที่หัวมันมันจะไม่เหมือนเรื่อง โอ้โห มึงทำไมเดินกันยังไงวะเนี่ย เฮ้ย มึงดูกูพากูยังไปนึกถึงไหนเลยมึงเดินไปถึงนู่นละ มึงฟังกูบ้างสิครับ ก็ไปเลยมึงก็เดินรอกูมั่งกูยังไม่ได้บรรยายเลยงูตัวเมียตัวผู้ไม่ต้องรู้เรื่องกันเลย มึงดูกูมั่งสิมึงเล่นให้มัน balance กันหน่อยสิครับมึงก็เดินให้มันช้าๆนะครับกูไม่ได้พากเลยฮะพอมึงเอาวางดีกว่าปะไอหาพวกนี้นี่ มึงหิวข้าวปะเนี่ย ไอหาไอนี่ก็เดินจับบึดจับบึดเป็นคนไล่ควายเข้าฝูงเลยวะเอางี้เดี๋ยวผมจะยกให้ดูทั้งตัว แปลกที่หัวนะฮะหัวคล้ายเต่าตุ่นหน้าตาบูทู่เหมือนปลาบูชนเขื่อน งูเหลือมกินหมากินแมวไม่ต้องแปลกใจมันอ้าปากกลางได้หลายเท่าตัวงูตัวนี้ก็หัวไม่ใหญ่ชอบกินปลาปลาช่อนตัวเท่าแขนมันก็กินได้ ปากและตาจะไม่เหมือนงูทั่วไปที่คุณเคยเจอมาก่อน ใช่ครับนี่หางมันครับ ไม่ใช่หัวบางคนบอกไอ้เงาก็ตกใจเหมือนงูบ้านมึงหัวหน่อย หัวอยู่นี่นี่ไงหัวงูนี่ไง ขอโทษพี่ อันนี้หัวงูครับเฮ้ย ขนมหวานหกเลย เอาอดกินเลยวะกูกูไปแกล้งลูกเขาซะแล้ว ขนมหวานหกเลย ดูทั้งตัว คนลือเป็นพญานาคครับก็บังเอิญมันไปโผล่ตอนกลางคืนวันพระจันทร์เต็มดวงที่จังหวัดหนองคาย โผล่ขึ้นมาครับผมนะก็ว่าเป็นงูมันเขาว่าเป็นพญานาคมันเป็นงูครับมันช่วงฤดูผสมพันธุ์พอดีข้าวตาข่ายดักปลานะพี่คิดว่าเป็นปลาบึกตัวใหญ่ แต่ไม่ใช่พอขึ้นมาบนฝั่งแจ้งกรมประมงไปดูไม่ใช่ปลาคุณนี่มันเป็นสายพันธุ์ของงูฝรั่งเขาเรียก snake angry คนภาคกลางเรียกงูงวงช้างโอ้เจ็บมือเกล็ดมันจะสักๆเหมือนตะบุ้งตะไบมันจะเจ็บมากนะเหมือนน้ำหนามฮะโอ้ จับคอให้มั่นคงนะ หลายคนด่าผมอีกแล้วไอเวรไอ้กูตกใจสองรอบแล้ว อ้าวเดี๋ยวดูงูเห่าหน่อย ประเภทนี้งูเห่านะเขาบอกว่ากัดคนตายน้ำพิษสีขาวแต่จงอางน้ำพิษสีแดง งูเห่าเนี่ยคนนะก็รู้ว่ามันกัดตายมีอยู่หนึ่งประเทศเขาไม่กลัวงูเอาไปเลี้ยงในบ้านนั่นคือประเทศอินเดียเมืองศาสนาพราหมณ์นะครับศาสนาฮินดู คนอินเดียเห็นงูนะเอาดอกไม้ไปโปรยเอานมให้กินเอานมแพะนมวัวยกมือนะอีนี้งูฮารามงูฮารามงูเทพเจ้าทุกคนยกมือไหว้งูฮะเคารพงู แต่คนบ้านเราเห็นไม่ได้ถือไม้คนละท่อนโอ้อีนี้งูอร่อยงูแก้มเหล้าผัดกะเพราแซ่บดีอีหลีเนี่ย <laughs> ทุกวันนี้งูใกล้สูญพันธุ์ เดี๋ยวผมเปิดฝาเอางูออกมาไม่ต้องกลัวนะฮะผมจะเล่นทีละตัวปล่อยหลายตัวเนี่ยเดี๋ยวเกิดมันอุบิเหตุมันเลื้อยพุ่งพรวดพรวดพรวดเดี๋ยวจะจับยากแต่มันดีหน่อยมันดีกว่างูก้านมะพร้าวงูเห่านี่มันเลื้อยช้าๆแต่มันจะสู้กับเรามันจะแผ่แม่เบี้ยนะคล้ายๆกับสารพีคดเข้า ฝรั่งจะจับงูทีใช้ไฟฟ้าช็อตกลัวงูกัดญี่ปุ่นจับงูใส่ถุงมือครับ เอาตะขอให้ผมหน่อยครับผม ตะขอให้ผมหน่อย ครับตะขอให้ผมหน่อย เอางูตัวนี้ออกมาโชว์ให้ดูกันครับคุณพี่นี่ไงฮะ อันนี้เห่าชบานะพี่ สีสวยฮะ มันไม่พ่นพิษนะฮะ นี่ฮะดูครับผม แผ่แม่เบี้ยได้สวยครับผม นะดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่เห่าปวกนะพี่ได้ยินอยู่นะ ถ้าเห่าปวกนะพี่มันแถวอีสานจะเยอะนี่ผมไปซื้อมาสุพรรณนะมาเถียงผมสิผมเป็นคนซื้อมา อันนี้งูเห่าเอาผ้าให้ผมด้วยเอาผ้ามาผืนนึง ถ้าอยากจับงูจับไม่ยากถ้าอยากจับงูมีผ้าก็จับได้เขาบอกใช้ผ้าล่อก็ได้ ล่อให้มันมองแงะไปแงะมา ล่อขวาล่อซ้ายพอมันเผลอตาลายทำผ้าเป็นผืนใหญ่คลุมหัวคลุมหัวงูนะไม่ได้คลุมหัวเรา คลุมหัวเราได้จับงูไม่เห็น แต่หลายคนบอกน้องชาย <coughs> ฉันอยากดูการจับงูแบบแปลกๆหน่อยเดี๋ยวผมจะโชว์ชุดนี้ให้ดู เดี๋ยวให้มันนิ่งๆก่อน ถ้ามันไม่เลื้อยซะก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนดูอารมณ์มันก่อน อากาศมันร้อนเล่นยากสักหน่อย ดูการจูบหัวงูตัวนี้ฮะผมจะจูบหัวงูตัวนี้ให้ดูหลายคนสงสัยว่าผมเย็บปากหรือเปล่าหักเขี้ยวรีดพิษหรือเปล่าถ้าผมรีดพิษหักเขี้ยวขอให้ผมตายหาตายโหงภายใน3วัน7วัน แต่ถ้าผมไม่รีดพิษหักเขี้ยวอย่าให้ผมมีอันตรายถ้าผมรับประกันว่าผมไม่ทำอยู่แล้วงูผมรักจะตายหาผมไม่เย็บปากไม่รีดพิษคณะอื่นนี่ผมไม่รู้นะมาเล่นงูทรมานงูให้มีอันเป็นไปนะพี่นะครับผมจะโชว์งูนะฮะพี่ใช้ประสบการณ์ของผมจูบหัวงูเห่าให้ดูขอเสียงตบมือดังๆหน่อยสิ นะครับขอเสียงตบมือนิดนึงขอบคุณมากเสียงตบมือนี่เปรียบเสมือนพวงมาลัยคล้องใจนะผมมีกำลังใจแสดงโชว์ให้ดูเดี๋ยวผมขอ ถ้าตัวนี้มันเลื้อยนะมันมีอีกตัวนึงใช่ไหม เอามาอีกก็ได้ครับผมตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ค่อยเลื้อยผมจะได้โชว์ให้เขาดูหน่อย
แสดงว่าตัวนี้มันเล่นกับมันเลย
มีสักตัวไหมเอ่ย เอามาตัวลายก็ได้ครับ ตัวไหนก็ได้ที่มันแผ่ๆหน่อย เอานั้นลองมาตบหลังแผ่ดิ
แสดงว่า พองูจังเนาะ
ถ้ามันเลื้อยเราเล่นไม่ได้ครับผม ตัวนี้สวยนะฮะตัวนี้สวยเอาตัวนี้ก็เอาไปเก็บ ลองดูสิหันกลับมาไหมแต่ระวังมือมึงด้วย เดี๋ยวงูกัดตายหาพอดี มานี่ลูก เต็ม เต็มเอ้ยเต็ม อีเต็มอยู่นี่ <laughs> ขาพ่อเต็มอีเต็มขาพ่อเปิดเพลงเลยฮะจะได้จูบกันอย่ามันเลื้อยยังไม่ได้โชว์อีก
ตบมือตบมือ ผมว่าแม่สายอ่ะ
ไม่ว่ากันงูอากาศมันร้อนเนาะจะโชว์ให้แบบสวยๆหน่อยมันก้มกันโดนนะเมื่อกี้โดนนะก็เห็นอยู่ว่าจูบจริงๆเอางี้นะอย่าว่า